อ้วน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพี่น้อง
นี่มาหวัดดีหยัง
โอ้ย
ต้องหันลงไปเกี่ยวเขาข้าเจ้าคือถามว่า ปีที่แล้วเสตะมากับเจ้าแม่นบ่เขาบ่ได้มานำเจ้าของเลย แล้วมึงมากับไผ
นี่แหละ นี่แหละกูว่านี่ เจ้าของหน้าเริ่มจะจูดกูแล้วได้บัดนี้
เอาอีหลีเขาเพิ่นถามเขาว่า ปีที่แล้วนี่แม่นเจ้าบ่ที่นั่งอยู่ใต้กกบักกอกแหม เขาก็เลยบอกว่าบ่จ้าหนูบ่ได้มาเพิ่นมากับลูกน้องเพิ่นบ่เจ้านี่ล่ะเพิ่นว่าอีกเด้ขนาดเขาบอกว่าบ่แม่นแกก็ยังยืนยันว่านี่เฮาเป็นเฮา มึงบ่ต้องมาปิดน่ะ มันเป็นไผอีนั่น
มาผู้เดียวอีหลี
ผู้เดียวจังใดเขาบอกว่าบ่แม่นหนูบ่ได้มาเพิ่นก็บอกว่าเจ้าล่ะที่นั่งอยู่ใต้กกบักกอกเพิ่นว่า
อู้นกอย่างไรเลยวะ
มึงนกหยังกะตามแม่มัน
อู้นกนกนก ตายละกูกูสิเกี่ยวเขาแล้วมันมันสิบ่หย่ำหัวกูก่อนบ่ได้แนวนี้
อันนี้ว่าที่ถามแล้วก็เลยว่า
นี่เบิ่งนกเบิ่งนกไอ้เขาเจ้าเบิ่งนกกันน่ะนกนก
สามแม่มันนกกระซาม มันเป็นไผ
จานโบดเอ้ยเบิ่งแย่งกันเด้อ
ตอนแรกก็บ่อีหยังดอกถามสองคนแล้ว เจ้ามากับเรามันบ่ปีที่แล้วข้าข่อยบ่ได้มา
มันเป็นเจ้าของหน้าบ่เนาะ
อย่ามาเว้าเจ้าของนาอย่างกับเจ้าของนานั่นแหละถามฉัน สิมาเจ้าของนาอย่าง
เขามา เขามาติดต่อรถเกี่ยว
หูดากนี่ แต่ย้อนแม่นเขาเอิ้นมึงบักลูกเขยหลาลูกเขยหลาเบิดบ้านเนาะ
กูไปมังไหนนี่ลูกแม่เฒ่ากูเต็มบ้านเลยเด้มึงเจ้านี่
กูก็นึกว่าอันเขาอยากเกี่ยวเขาเขาเลยเอิ้นมึงว่าบักลูกเขยบัดได้แท้ มึงไปจีบลูกสาวเพิ่นอีหลีบ่
บัดได้แท้เงียนลูกเจ้า <laughs> เฮ็ดดีจังมึงทั้งสิไม้ฟงดงดง
หน้าผัวมึงนี่แม่
ปีนี้เมียเลยแต่ว่าคุ้มมันวะ
อะ
เสียระบบเบิด
อืมเออ
เสียระบบเบิดอีหลี
หาเฮ็ดหาสร้างเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น
มามาหุ่นมามามามึงมาหุ่น
ตำหมาเนี่ยนั่นกูศูนย์ว่า
โอ้ย
นั่นย้ายแล้วเอิ้นนั่น
อะไรอีกใหญ่
อันหยังน้อย่าแม่เอ้ย
อะไรแม่ ไปหน้าอบต ครับ โอ้ยบ่อยยังท่านหูเลยแม่เดี๋ยวถามเบิ่งก่อนว่ามันผมสิแล้วย่ำใดไหม ครับแต่ว่าผมว่าถ้าผมแล้วไว้เดี๋ยวผมจะโทรหาแกดอกแกเขาไปหาผมอยู่มื้อเช้านี่ อ๋อครับครับ เดี๋ยวถามเบิ่งเวลาก่อนครับแม่ ครับ ครับผม
อืม มีแต่คนอยากเกี่ยวอยากเกี่ยวทั้งนี้ก็อยากเล็งให้ทุเจ้านั่นล่ะ
ก้อยก็อยากเกี่ยว
เออ
อยากเกี่ยวให้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดได้ซ้ำเฮาเฮ็ดนั่นล่ะ
ขนาดว่าเลิกเดึกทุกมื้อเด้นี่ก็ยังแบบว่ามันก็ยัง
มึงไปเว้าเฮาเกี่ยวมือละสิบไร่มึงไปเว้าหลายปานนั้น
เขาบอกว่าอันทำตัวเหมือนมีงานเยอะที่ไหนได้ไม่มีงาน
ยังเว้นเอาจอดนอนเว้นน้ำพ่นอย่างนั้นล่ะเนาะ
<laughs> เฮ็ด
คำๆเขาจะไงรถเข้าบ้านนั่นเนาะ
อืม หาเฮ็ดไป รถบ่มีงวดเนาะ เอามือละหาอะไรได้แต่ว่า
มีเงินก็อยากได้หลายอยู่ด้วย
<laughs> เอวว่า ไปมื้อนี้เฮากะ
มันนี่ก็จวดคือเก่าพี่น้อง
ตรวจชูมือ
อืม
<coughs>